สวัสดีครับ อันนี้ที่เงียบไปสักพักหนึ่งนี่คือ เราให้เกมเปิดเป็นซาวและค่อยสวัสดี โอเค สวัสดีครับ เปิดช่อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DENIS ICHINE ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Cooking Mama อีกเช่นเคย เป็น อี พี สองแล้วเนาะ คือเราจะลงติดต่อกันเลย เมื่อวานก็ลงไปแล้ว นะคะ แต่ไม่ค่อยมีคนดูเลย ก็ลงติดกัน เพราะว่าไม่รู้จะลงอะไรก็เลย ลงติดกันไปเลย นะฮะ คลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็เสียง เสียงเราอาจจะเสียงแหบๆหน่อย เพราะว่ามันมีเสลดอยู่ในคอ อืม ก็จริงๆก็ ก็ไม่ได้ไม่สบาย ก็มีแค่ มีแค่เสลดอยู่ในคอแค่นั้นแหละ โอเค เริ่มได้ยัง อ่า เริ่มเลย เริ่มเลยนะ วันนี้เราจะ ทำสามเมนูเหมือนเดิม ไปเริ่มกันเลยห้องครัว เมื่อวานทำ เมื่อวานทำสามเมนูนี้ไปละ มีการผสมด้วยแต่เรายังไม่ผสมตรงนี้ เราทำอะไรนะ พาสต้าพีชครั้งก่อนนะ เราทำพาสต้าพีช สเต็กซาบิวลี่ ก็ ค็อกเทล ไข่เจียวชีสนั่นเอง ไปทำกันเลย จะทำออกมาได้ดีหรือเปล่า ก่อนอื่นก็ขูดก่อนเลย ขูดก่อนเลยนะคะ ขูดชีสไป เริ่ม เราเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนอยู่แล้ว แค่นี้มัน จิบใจ
Wow, even better than Mama.
แค่นี้มันจิบใจมากทุกคน การเล่น Cooking Mama ของเราจะจะไม่มีการตัดต่อใดๆ นอกจากหน้าปก เพราะว่าเราขี้เกียจ ใช่ ขี้เกียจแล้วไม่มีเวลาด้วย เพราะว่าต้องไปลงคลิป TikTok อีก ลงคลิป TikTok เออ ต่อไข่ต่อไข่เอามาเข้าเรื่องเราดีกว่า ต่อไข่เสร็จแล้ว
Wow! Even better.
ภาษาอะไรปุ๊บแม่มามาม่าล่ะ อะไร ต่อไปเปิดฝา นี่ นมสูตรมาม่า โอ้ย คือจังเปิดยากแท้อ่า เสร็จแล้ว เสียงแหบอีกแล้วทุกคน
Wow! Even better than
ไปต่อ ต่อไปก็จะมาผสมให้เข้ากันนะฮะ มาเริ่มไข่ชีสใส่ชีสลงไป ใส่นมลงไป แล้วก็ใส่เกลือลงไป แล้วก็พริกไทย แล้วก็คนเลยฮะคนเลย คนไปเลยอ้ายแรงเกินแรง นี่เสร็จแล้ว
Wow!
อีปะปะมามาล่ะ ภาษาอะไรของแม่เขา ต่อไปเป็นการผัด ทาเนยให้ทั่ว เราก็จะมาทาเนยก่อนอันดับแรก เสร็จแล้ว แล้วก็ว้าว
Wow! Even better than Mama!
ไอปะมามามาล่ะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายทำไข่เจียว ออมเล็ต ออมเล็ต อืม ออมเล็ต เมเมนูนี้ออมเล็ต ใช่ เพิ่งนึกชื่อออกทุกคน ไปคนคนยึบนี่ skill เข้าบ้านนี่โอ้ยจะออกยึบจะออกยึบยึบแล้วก็โดดไข่โดดไข่นี่ skill งัดมาเต็มที่เลยเนี่ย งัดมาแบบเต็มเต็มนะฮะ
Wow! Even better than Mama!
โอเค ไปขั้นตอนต่อไป ไม่ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนี่หว่าลืม โอเค ก็จะได้ออมเล็ตของเรา จริงๆมันคือออมเล็ตแหละ ใช่ แต่ ชื่อจริงๆมันก็ไข่เจียวชีสนั่นแหละเออ อ่ะ ต่อไป จะ ค ษณา ขอโทษทีครับ เมื่อกี้โฆษณามา อ้าว เราลืมอีกแล้ว ลืมอะไรรู้ไหมทุกคน ลืมให้ป๊าป๊ากินฝีมือเรา อุ้ยปลดล็อกพิซซ่าได้แล้ว เดี๋ยวซีซั่นหน้าเดี๋ยวมาทำกัน ต่อไปอีกหน้าหนึ่ง วันนี้เราก็จะมาทำไก่แอฟริกัน อี พี ละสามเมนูนะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีอะไรน่าเยอะกว่านี้ละ เราลืมให้ป๊าป๊ากินฝีมือเราอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวป๊าป๊าก็ได้กินละ หั่นกระเทียมก่อนเลย หัวหอม หัวหอม มาจ้า หัวหอมมาจ้า ชุบเออ แกะหัวหอม แกะ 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 โอเค ชึบ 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 ระวังโดนมือนะจ๊ะ อืม ชำนาญมากกับการหั่นอะไรเนี่ย ชำนาญเวอร์ โอเค ได้มาแล้ว หัวหอมของเรา ว้าว สามดอกเลยจ้า แม่ชอบมาก แล้วเราต่อไปเราก็จะมาทำน้ำซอสกัน มาทำซอสกันจ้า อืม อืม อธิบายไม่ทันละกะทิ เอากะทิ คนกัน เอ้า โอ้ย คุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่เบาไฟนะ แม่เบาไฟมานิดนึง แล้วก็ ว้าว คุณแม่ไม่ทันมองกับใส่ผิดเมื่อกี้ โอ้โห ใส่อะไรจ้าอาเกลือ คุณแม่เริ่มเบลอๆแล้ว ต่อไปอืมอันนี้พริกไทย ต่อไป ชื่อนี่ต่อไป เบาไฟ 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 ชิบ ชิบ นี่ แล้วก็คนอีกรอบนึง นี่ แล้วก็หมดเวลาแล้ว เสร็จเรียบร้อย อธิบายไม่ทันกำลังเบลอๆอยู่ โอ้โห
Wow, even better than
แบบตั้งใจลุ้นว่าแบบมันจะออกมาดีหรือเปล่าก็คือ ต่อไปเป็นการอะไร ใส่ส่วนผสม จะมีไก่ อ่ะ นี่ ก็จะมีให้ทายอันนี้เราใส่เกลือ เกลือ อันอันไหนอันนี้ ปาปิผงปาปริก้าแล้วก็จะเป็น อันไหนอันนี้ ผักหั่นบางๆแล้วก็จะเป็นอันนี้พริกไทย แล้วก็อันนี้เป็นการหมักไก่นะทุกคน อันนี้อะไร มองไม่เห็นแม่เธอ พริกไทยเอ้ย พริกแดงพริกแดงพริกแดง อันนี้ก็จะเป็นอันสุดท้าย น้ำมันมะกอก โอเคก็จะ การหมักไก่เสร็จเรียบร้อย
Wow, even better than Mama.
เนี่ยภาษาอะไรของแม่แก ต่อไปเราก็จะมา ย่างเนื้อกัน ย่างเนื้อเนื้อหรือหมูไม่รู้ไก่ไก่มันคือไก่ สมองฉันคืออะไรเนี่ย สมองฉันเป็นอะไร อือ เป็นการหมุนไก่ หมุนโอ๊ย โอ้โอ๊ย ไม่ใช่แล้ว โอเค แล้วก็จะใส่ ไวน์ขาวลงไป ไฟแรงสุดเลยจ้า นี่ แล้วก็ อิชออฟเออ เบาไฟมาสองระดับแล้วก็พลิกอีกนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จสิ้นเสร็จสิ้น ว้าวสามดาวไปเลยเมนูนี้ ต่อไป ขั้นตอนอะไร ทาให้ทั่วทาอะไรอะ ซอสพริก ทาซอสพริกนะทุกคน ทาซอสพริกให้ทั่วเลย น่าจะเป็นการหมัก สามดาวไปเลยจ้า ต่อไป น่าจะขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการนำเข้าอบเตาอบนะฮะไปเลยสองชิ้นเปิด เอาเข้าไป ชึบ ชึบ รอ นี่เสร็จเรียบร้อยอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ เกมนี้ทำให้เราหิว แต่ไม่เป็นไรเรากินข้าวมาแล้ ว เราอิ่มแล้ว <laughs> หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม อย่าลืมให้ป๊าป๊ากินนะจ๊ะ เพราะว่าเมนูที่แล้วป๊าป๊าไม่ได้กิน ลืม ฉันลืมให้ป๊าป๊ากินอีกแล้ว นี่ป๊าป๊ากิน ว้าว น่ากินมากเลยงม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 อืมอร่อยจังเลย อร่อยมากงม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 อืมอร่อยมาก ใครทำอร่อยมาก ให้สามดาวสามหัวใจไปเลย ให้สามหัวใจไปเลยนะคะ มาดู เมนูสุดท้ายของวันนี้เป็นเมนู ของหวานหวาน เพราะว่าเราทำของคาวมาแล้วต้องตบท้ายด้วยของหวานหวานเอาเป็นทาร์ตไข่ดีไหมโอเคทำกันเลย ทาร์ตไข่ อันนี้เราก็ไม่เคยทำ แยกไข่แดงออกจากไข่ขาวมาก่อน ขั้นตอนแรกนะจ๊ะแยกไข่แดงจ้ะอึ๊บ อุ้ย โอ้ย แม่นมากอ่ะอุ้ย อุ้ย เมื่อไหร่มันจะแยกออกอย่างนี้โอเคแยกออกแล้ว ว้าว ให้สามดาวเหมือนเดิม แม่ชอบมาก ไปขั้นตอนต่อไป ผสมด้วยเครื่องปั่น ปั่นอะไรไม่รู้ ไปดูกัน ปั่นไข่แดง ปึ๊บ อืออ้าย มันลดระดับมาไงอะ คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไง อ๋ออ๋อ อ๋อได้อยู่ได้อยู่ นี่ อย่าสิลูก เครื่องปั่น เออปั่น ว้ายว้าย แบบอ้าวมันจะมีช่วงของมันลืมปะ อย่าเพิ่งใส่ อาใส่ กูจะเล่นเป็นเธอ เออ อ้าวจะใส่ใส่โอเค เวลาจะหมดแล้วคุณเธอ เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วเร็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 ว เร็ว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 อ่า ทันไหม ทัน
Wow, even better than Mama.
ฉันก็ปึกอยู่นะ สอง อี พี แรกแกถือสาฉันเลยนะ จริงๆฉันเคยเล่นมาแล้วแหละแต่ เล่นมาแค่ไม่กี่เมนูก็คือ มันไม่ค่อยชำนาญอันนี้ก็คือเนี่ยเล่นครั้งแรกก็เอาเถอะก็เล่นครั้งแรกแหละ โอ้ย จากดอกเออเอา เละหมดเลยที่เหลือ มาม่ากินเองมาม่ามาม่ามาม่านั่นแหละมาที่เหลือมาม่ากินเองไปจากขั้นตอนต่อไปปั้นรูป ด้วยแม่พิมพ์ ไปเลย แม่พิมพ์ ทาร์ตไข่ของเราก็ กดกดเข้าไป ให้มันเป็นรูปทรงกดกดเข้าไปกดเข้าไปอ่ะ ฉันชอบ ร้าน ทาร์ตไข่ร้านหนึ่งมากเลย เป็นร้านแดงขาว ร้านไก่ทอด ใบมาขนาดนี้คงรู้แหละแต่ฉันจะไม่บอกชื่อร้าน โอเคให้ ทายกันไปเอง นี่ได้แล้ว มันจะมีขีดของมันอยู่ โอ้ยคุณแม่ ไข่มัน ไข่มันเออโอเค ยกโอเค ได้อยู่ อ่ะต่อไปก็จะเอาไปอบใช่ไหม ทายเอานะ น่าจะเอาไปอบแหละนี่ไง ไมโครเวฟอันเดิมของเรา ต่อไปก็เข้าเตาอบกันเลย รอชืบนี่เสร็จไวมาก เสร็จแล้วจ้า นี่หนึ่งสามเมนูของเรา ครบสาม เดี๋ยวนะ เรารู้สึกว่ามันจะครบสามนะ ไข่ไปแล้ว ครบเลย เราทำอะไรไปนะลืม ทำ ทำอะไรไปนะลืม ทำ อะไรวะ ไอ้อันนี้ ไก่ อ๋อครบสามอยู่ งั้นสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ อย่าลืม กด ไลค์กด subscribe กด ก็ เดี๋ยว กดไลค์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้ว ก็ชำนาญขึ้นมานิดนึง แต่ก็ได้อยู่ สำหรับวันนี้ ไปแล้ว เดี๋ยวมาเจอกัน part สามนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย